มึงไม่โทรปลุกกูวะสายเลย เร็วๆไอ้ทิว มึงมองกูทำไมเนี่ย ทำไม หน้ากูมีอะไรติดเหรอ หรือว่ากูลืมแคะขี้ตา ก็ไม่มีเนี่ย อะไรอ่ะ
มึง เมื่อคืนที่มหาลัยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
กูว่ากูฝันแปลกๆว่ะ กูละเมอทำอะไรหรือเปล่าวะ
ถ้าจะมีก็ มึงกลอ่ะ กลดังมากด้วยกูจะบอกให้
มึงอะที่โกนไม่ใช่กูแล้ว
แล้วสรุปฝันว่าอะไร
จำไม่ได้แล้วอะ ช่างมันเถอะ ผมรู้นะ ว่าพี่เข้าหาผมอะเพราะกลัวไม่ได้ทุน
ใครบอกทิวอะ ไอ้นาทีใช่ไหม
กูให้โอกาสมึงถอยออกมาห่างๆทิว ไม่งั้นกูจะทำให้มึงหน้าแหกเอง
กูก็รู้มึงไม่ใช่ เดี๋ยวกูนี่แหละ จะหาอองชองเตตัวจริงมาแหกหน้ามึงเอง สายฟ้าไม่อยู่เหรอ
พี่สายฟ้าไม่ได้มาชมรมนานแล้วครับ เห็นแกบอกว่าจะแต่งเพลงอยู่ที่ห้องครับ
ครับ
รู้อะไรไม่สู้รู้งี้ รู้งี้น่าจะพูดว่ารัก